สบายดีเนาะ วันนี้ จะเอามันต้นมาวาง ไปตืม <coughs> บ่ได้มายิงมื้อนี้นะเอามาไว้ ก่อน หลายมื้อ ว่าสิไปไว้ตืมสองบอนแล้วก็สิไปตืมใส่บอนเก่าที่เฮายิงหนู ได้ห้าหกตัวหั่น เพราะว่าตอนนี้ก็สิปลายมื้อแล้วยานมันหมด มื้อนี้เพิ่นคาเวียกเลย ก็เลย เอามันต้นมาวางก่อน ประมาณวัน วันจันทร์ประมาณสองสามค่ำเราจึงมาแฮมสองค่ำสามค่ำ มันจะพอดีเลย เป้าหมายเราจะไปไว้พูในเก่านี่ตั้งแต่ว่าเราไว้คนละห้วย สุดก่อนเราไว้ไว้บนนี้ วันนี้เราสิมาไว้แถวนี้ จุดหนึ่ง แล้วก็ไว้ใกล้ๆกันหัน อีกจุดหนึ่ง น้ำก็เริ่มลงแล้วเราย่างข้าม มันมีขอนไต เดี๋ยวจะไปไว้บนนี้ก่อน วันนี้เอา มันมาลายอยู่เครื่องเป่า เราเห็นมัดเต็มเป่านี่แท้ๆบ่เต็มเพราะว่าเราเป็ดเอาเป็นเงาเลยมันจึงนานเน่า รอป่าเมียนวางไว้จาก เจ็ดแปดมื้อแล้วเราจึงมาเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใด เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวแบ่งมันต้นออกจุดนี้ก่อน เราจะสิไป ตอนนี้เราก็วางจุดที่หนึ่งแล้ว เอามันต้นพร้อมสาลีพร้อม เอาห้อยไว้ถึงอันหนึ่งเพื่อรอกระหอก เป็นสะเริ่มคักอยู่ แต่ข้ามห้วย มีบวกน้ำอยู่ทางลุ่มพร้อม เฮานั่งกลางเว้นกับคิดว่าน่าจะพอได้ยิงนกยิงอย่างตึม โอเค เดี๋ยวไปวางในจุดหนึ่งก่อนล่ะจึงสี เอาไปเติมใส่บอนเก่าล่ะจึงสีกลับ อีกสองสามมื้อจึงสี มายิง แต่ว่ากล่องใหม่ๆสีซีเมนต์ประมาณสิบมื้อจึงค่อยมา จึง มีตัวกระหอกตัวกระไนเข้า กล่องอ้อยที่เฮายิงหนูมื้อนั้น น้องชายยิงกระไนได้สี่ห้าตัว มาเบิ่งโอ้ แปดมืดกองนี่ จนมืดเลยเหลือน้อยเดียวนึง <coughs> คันบ่มาตื้มมื้อนี้แม่นโอ้พาหมู่มายิงนี่แม่น แล้วล่ะ มันเหลือน้อยเดียวซ้ำนี่ ตกลงมาลุ่ม บ่แน่ใจว่าเป็นพะไนบ่หรือว่าตัวหนูลากลงมาลุ่ม เบิ่ง ฮอยแข้วกัดนี่ อ่าวใหญ่อยู่ พอเหลือเลยเหลือน้อยเดียวหัวเดียว พอเอาไว้บักหลาย แห้งเอามันต้นมันน้อยเดียวมื้อนี้ อีกสองสามมื้อบ่แน่ใจสิหมดบ่ โอ้ เดี๋ยวมันต้นวางไว้ก่อน ตอนนี้ก็มันต้นมาไว้ละเอาสลีมาไว้หน่อยนึง สี่ห้ามาน กันมันมืด <coughs> เบิ่งฮอยหนูแคม ทางมันมานี่สมควรอยู่ เมื่อนั้นเอาปืนลมยิงบ่ทันยิง ถ้ามีลูกแม็กมานั่งนี่จะเห็นคักอยู่ แต่ว่าข้อเสียของลูกแม็กคือเราถ่ายวิดีโอบ่ได้ บ่แน่ใจว่าสิได้มานั่งบ่ตอนนี้ บางเทื่อก็สิให้น้องนั่ง วางไว้แล้วกล่องนึงอยู่ทางลุ่มลืมถ่ายให้เบิ่ง อยู่ลุ่มพูน ปากห้วยเลย มีพอดีมีมักปีนำ คันว่าเราไปนั่งก็น่าจะได้ยิงกัน ก็หอกกินมักปีอยู่ เห็นห้อยกิน เฮามาอีก สามมื้อ เฮาจะมา หวังว่าตัวเฮามาวางนี่จะบ่หมด เพราะว่าคิดว่ามันยังยังยังมีอยู่เหลือๆมาหน่อย คันฮู้สิก็เอาขึ้นมาใส่หลายๆ โอเค กลับก่อนบาดนี้ อีกสองสามมื้อละจะมายิง ได้ สองสามมื้อแล้วเนาะ ที่เอามันต้นมาวาง ตืม มื้อนี้เลิกเวียกค่ำ ก็เลยจะมายิงหนู อยู่ทางกล้องแต่ว่ามืดเลย นี่ มันอยู่นี่แต่เราย้ายขึ้นมาพี่ เพื่อเราเห็นง่าย เบิ่งทางเทิงก่อน อ๋อ ฮอยกินขาวสะอยู่ ถือว่ามีฮอยกินหลายอยู่ เดี๋ยวนั่งมันก็เนาะหนูสิได้ยิงจากตัว สีนั่งอยู่บอนเก่าต้นไม้ต้นนี้ บ่ไกลตัวนี้สีประมาณ ห้าหกเมตรนี่บ่ สิได้ยิงเพื่อเอามันน่าจะตกต่ำ โอเคติดตามนำกัน ใส่กล้องไนท์วิชั่นคือเก่ามื้อนี้จะบ่เปิดไฟฉาย พอดีค่ำตัวนี้ จักหน่อยตัวหนูก็มา ตัวหนูน้อยตัวนี้เนาะ ຮຽบร้อยแล้ว หนูน้อย ตอน ตอนนี้ก็เดือนกำลังสิขึ้นแล้ว ฮอดบ่มีฮอดหนู ได้ยิงหนูหวายตัวเดียว ได้ยิงหนูน้อยสองตัว แต่บ่เห็นมาเลย เป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้คือว่าสัตว์บ่ออก มื้อนี้แฮมสองค่ำ ธรรมดาหนูต้องเข้าไว แต่เป็นหยัง บ่มีฮอดหนูเข้า บ่แม่นมันหมดแล้วบ่เนาะ สินั่งท่าจักหน่อย คันบ่มีก็สิกลับแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็เดือนขึ้นแล้ว หนูมิดจัดขนาด แล่นอ้อมไปอ้อมมาก็ยังบ่มี มิดจีซี่อยู่ โอ้ย อุตส่าห์ตั้งใจมายิงหนู พัดบ่มีหนูให้ยิง ได้ยิงหนูแต่สามบาท เห็นหนูน้อยสามตัว ตัวหนึ่งบ่ได้ยิงมัน ก็หนูหวายตัวเดียวยิงตอนหัวค่ำ แล้วก็มิดเลย บ่มีหยังเข้าเลย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ ถ้าเบิ่งอาทิตย์หน้าสิไปเบิ่งโตที่เรากองเมียนสองกองหั้น ไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็เห็นฮอยกินอยู่ตอนขึ้นมา สิแม่นฮอยไก่ในหรือฮอยหนูหวายหรือฮอยเอาใหญ่อยู่ ถ้าอาทิตย์หน้ามันจะได้ประมาณสิบมื้อ เอาไปยิงน่าจะพอดี แต่ว่ากองนี้บ่อยากคักปานใดละกองนี้นะ หนูก็บ่มี กระรอกก็บ่มีละ โอเค เกียมกลับก่อนบัดนี้ คือสิบ่มีหยังเข้าละ